สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลขเจ็ดค่ะ เรื่องที่แมวลายจะเล่าวันนี้เป็นตำนานส่วนหนึ่งของหญิงสาวที่เป็นพราน เป็นนักล่า เป็นวีรสตรีในตำนานเทพเจ้ากรีก แถมยังเป็นเจ้าของชื่อที่สโมสรฟุตบอลของอิตาลีนำชื่อของเธอไปตั้งเป็นชื่อสโมสรด้วย เธอคนนั้นคือ Atalanta Atalanta เป็นธิดาของสคีเนส กษัตริย์แห่งเมืองวิโอเตีย บางตำนานก็บอกว่า Atalanta เป็นธิดาของอีอาซอด กษัตริย์แห่งอาคาเดีย ซึ่งเป็นภูมิภาคหนึ่งของกรีซ อยู่ทางตอนใต้ของคาบสมุทรเพโลพอนนิส แต่ไม่ว่า Atalanta จะเป็นธิดาของกษัตริย์พระองค์ไหนก็ตาม กษัตริย์พระองค์นั้นทรงต้องการลูกชาย ไม่ใช่ลูกสาว แล้วก็ไม่รู้ทำไมนะคะ ทั้งๆที่เป็นถึงพระราชา แต่ลูกสาวคนเดียวกลับเลี้ยงไม่ได้ พระราชบิดาของ Atalanta ทรงรับสั่งให้นำทารกน้อย Atalanta ไปทิ้งไว้ในป่าบนภูเขาพาเทเนียน ว่ากันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในสายตาของเทพีอาร์ทิมิส และพระนางทรงตัดสินใจเข้าไปแทรกแซงชะตากรรมของเด็กน้อย ทารกน้อยถูกทิ้งในป่า โดยไม่มีใครคอยป้องกัน ทิ้งแบบให้ตายไปเองจากความหิวโหยหรือสัตว์ป่าแทะกิน ก่อนนั้นไม่นานมีแม่หมีตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในป่า ลูกๆของมันถูกพรานฆ่าตายไปจนหมด แม่หมีพบทารกน้อยนอนอยู่กลางป่า ซึ่งอาจเป็นด้วยเทพีอาร์ทิมิสทรงดลบันดาลให้ทั้งคู่พบกัน แม่หมีที่เสียลูกไปเห็นทารกน้อยก็นึกถึงลูกๆของตน มันจึงรับหน้าที่แม่นม ให้ Atalanta ได้ดื่มกินนมจากเต้าของมัน แต่ถ้ามีแต่แม่หมีเลี้ยงดู Atalanta Atalanta ก็คงไม่แคล้วโตไปเป็นเมาคลีเวอร์ชั่นเพศหญิง หลังแม่หมีเลี้ยงดู Atalanta มาระยะหนึ่ง เหล่านายพรานกลุ่มเดียวกับที่ฆ่าลูกหมีก็มาพบกับเธอเข้า และนำ Atalanta ไปเลี้ยงดู และ Atalanta ก็ไม่ทำให้แม่หมีและกลุ่มนายพรานผิดหวัง เธอเติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงามและแข็งแกร่ง ฝีมือยิงธนูและทักษะการเป็นพรานของเธอยอดเยี่ยม มวยปล้ำก็เก่งระดับท็อป สมกับที่มีแม่หมีเป็นครูฝึก แถมยังมีเทพีอาร์ทิมิสเป็นไอดอล บางตำนานบอกว่าเธอเป็นคล้ายๆเทพีอาร์ทิมิสในเวอร์ชั่นคน และ Atalanta ก็แต่งกายคล้ายเทพีอาร์ทิมิส คือสวมเสื้อคลุมแขนกุด ตัวหลวมๆยาวถึงเข่า มีอาวุธคู่กาย คือคันธนูและลูกศร Atalanta ศรัทธาและซาบซึ้งในบุญคุณที่เทพีอาร์ทิมิสทรงช่วยเธอไว้ และยังนับถือพระองค์ในฐานะเทพีแห่งการล่าของเหล่านายพรานด้วย Atalanta จึงตั้งใจจะถือครองพรหมจรรย์เป็นหญิงบริสุทธิ์ไปจนตาย ซึ่งก็ไม่ยากเย็นอะไรสำหรับเธอ เพราะถึงแม้ Atalanta จะโตมาในหมู่นายพรานผู้ชาย แต่เธอไม่เคยสนใจชายใดในเชิงชู้สาวเลย ยิ่งไปกว่านั้นยังมีผู้พยากรณ์ทักอีกด้วยว่า ถ้า Atalanta เสียพรหมจรรย์เมื่อไหร่ จะซวยเมื่อนั้น Atalanta ไม่ได้ใส่ใจคำทำนายนี้ เธอตั้งใจเป็นหญิงพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิตอยู่แล้ว ขนาดว่าเซนทอร์ สัตว์ในเทพปการนำกรีกที่มีร่างส่วนบนเป็นมนุษย์เพศชาย และมีส่วนล่างตั้งแต่เอวลงไป เป็นม้ามีสี่ขา พบ Atalanta ในป่า และต้องตาต้องใจในความงามของ Atalanta ถึงสองตน และเซนทอร์ก็มักไม่สนใจว่าผู้หญิงที่ตนชอบจะสมยอมหรือไม่ ถ้าพวกมันอยากได้ก็ต้องได้ แต่ไม่ใช่กับ Atalanta เซนทอร์ทั้งสองตนที่โจมตีหวังจะข่มขืน Atalanta ถูก Atalanta สังหารด้วยธนูทั้งคู่ ปกติ Atalanta จะอาศัยอยู่ในป่า แต่เมื่อมีภารกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าภารกิจนั้นเพื่อเทพีอาร์ทิมิส Atalanta ก็พร้อมลุย ในที่สุดชื่อเสียงในการต่อสู้และความงามของเธอ ก็ดังไปถึงพระราชบิดาผู้ทอดทิ้งเธอไป หลังจาก Atalanta เป็นหนึ่งในผู้พิชิตหมูป่าคาลิโดเนียน พระราชบิดาที่แม้หากเขามีลูกชาย ก็ไม่อาจจะเก่งกาจและมอบเกียรติยศให้วงตระกูลได้เท่ากับลูกสาวคนนี้ ก็คิดจะขอคืนดีกับลูกสาว Atalanta กลับสู่อาคาเดียเพื่อนำรางวัลที่เธอได้จากการพิชิตหมูป่าคาลิโดเนียน ไปแขวนไว้ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของอาร์ทิมิส พระราชบิดาของเธอทรงใช้โอกาสนี้ในการขอคืนดี ขอไปมีส่วนร่วมในชีวิตของธิดาที่พระองค์ทรงทิ้งให้ตายตั้งแต่แบเบาะ ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ เพราะตำนานเล่ามาแบบนี้ว่า Atalanta ยอมคืนดีกับพ่อแท้ๆที่ทิ้งเธอไป แถมตอนนี้พระราชบิดายังจะหาคู่ครองให้เธอด้วย Atalanta ผู้ไม่อยากเสียความตั้งใจที่จะถือพรหมจรรย์ไปตลอดชีวิต แต่ก็ไม่อยากจะขัดพระทัยพระราชบิดาที่เพิ่งคืนดีกัน เธอจึงยอมตกลงแต่งงาน โดยมีเงื่อนไขว่า ผู้ชายที่จะมาเป็นสามีของเธอได้ จะต้องเอาชนะเธอได้ในการวิ่งแข่ง ใช่แล้วค่ะ Atalanta เป็นนักวิ่งตัวยง กล่าวกันว่าไม่มีมนุษย์หน้าไหนวิ่งแซงหน้าเธอได้ หากมีใครแซงเธอได้ ก็คงจะต้องไปอ้อนวอนเทพเจ้าแอร์เมส ขอยืมรองเท้าติดปีกของพระองค์มาสวมลงแข่งขัน Atalanta ยอมตกลงกับพระราชบิดาก็เพราะมั่นใจว่าเธอไม่มีวันแพ้ ไม่ต้องเสียพรหมจรรย์ให้ชายใด แต่แล้วก็มีผู้พยากรณ์ออกมาทักอีกแล้วค่ะ ว่า Atalanta เอ้ย เธอต้องแต่งงานแน่ๆงานนี้ ชะตากรรมเจ้าถูกกำหนดมาแล้ว แต่ใครจะไปยอมแพ้โชคชะตา Atalanta ระบุเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าวิ่งแข่งแพ้นาง นอกจากจะไม่ได้นางเป็นภรรยาแล้ว ชายที่กล้าลงแข่งขันในเกมนี้แล้วแพ้ จะต้องถูกสังหาร เมื่อการแข่งขันวิ่งหารักจัดขึ้น ชายมากหน้าหลายตาจากทั่วสารทิศที่พึงใจในรูปโฉมงดงามของ Atalanta และอยากพิชิตหญิงแกร่ง ก็พากันมาลงแข่งวิ่งกับเธอ และก็เป็นไปดังที่ Atalanta คาด ชายเหล่านั้นไม่มีใครตามเธอทัน และถูกสังหารทุกคน จากเรื่องเล่าโดยกวีชาวโรมันออวิด บันทึกซูโดอพอลโลดอรัส และจากที่กายอัสจูเลียสไฮจีนัส นักเขียนงานภาษาละติน ซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน เล่าถึงตำนานตอนนี้ว่า Hippomenes บุตรชายของเจ้าชายแอมฟิเดมัสแห่งอาคาเดีย ทรงตกหลุมรัก Atalanta อย่างจัง แต่เขาก็ประเมินความสามารถตัวเองอย่างตรงไปตรงมาว่า ให้สู้สุดกำลังก็เอาชนะ Atalanta ไม่ได้ เมื่อใช้กำลังกายไม่พอ ก็ต้องใช้สมองสู้ รวมถึงมูเตลูด้วย Hippomenes ภาวนาอ้อนวอนต่อเทพีอโฟรไดที หรือชื่อของพระองค์ในเวอร์ชั่นโรมัน เทพีวีนัส ให้ส่งช่วยเขาที เทพีอโฟรไดที ซึ่งทรงกำลังหงุดหงิด Atalanta เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ที่เธอไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆ ซึ่งเปรียบเสมือนการละเลย มองข้ามอำนาจของพระองค์ ก็ได้ทีที่จะสั่งสอนมนุษย์เพศหญิง ที่ไม่เคยสนใจจะภาวนาอ้อนวอนพระองค์ เทพีอโฟรไดทีจึงทรงมอบแอปเปิลทองคำสามผล ซึ่งเด็ดมาจากต้นแอปเปิลศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ มอบให้ Hippomenes พระองค์ทรงแนะนำวิธีใช้แอปเปิลทองคำอย่างเสร็จสรรพ แล้วในที่สุด Hippomenes ก็ลงแข่งขันวิ่งกับ Atalanta เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น Atalanta ที่สวมเกราะแถมแบกอาวุธก็วิ่งฉิวแซง Hippomenes จังหวะนี้ Hippomenes ก็ขว้างผลแอปเปิลทองคำหนึ่งผลไปนอกเส้นทาง เจ้าแอปเปิลทองคำที่มีฤทธิ์ดึงดูดใจเกินต้านทาน ก็ทำให้ Atalanta ซึ่งเห็นผลแอปเปิลอดใจไม่ได้ ต้องวิ่งออกนอกเส้นทางตามไปเก็บ จังหวะนั้น Hippomenes ก็วิ่งสุดกำลังแซงหน้า Atalanta ไปได้ แต่ฝีเท้า Atalanta นั้นรวดเร็วยอดเยี่ยมเป็นที่สุด พอเก็บผลแอปเปิลทองคำเสร็จ เธอก็กลับเข้าเส้นทาง เร่งฝีเท้านำหน้า Hippomenes ไปได้อีก พอ Atalanta แซงปั๊บ Hippomenes ก็หยิบแอปเปิลทองคำผลที่สองขว้างไปอีก Atalanta เห็นแอปเปิลทองคำก็อดใจไม่ได้อีก ต้องหยุดแวะไปหยิบแอปเปิลทองคำอีก และเมื่อกลับมาสู่เส้นทางวิ่ง เธอก็สามารถกลับมาวิ่งแซง Hippomenes ได้อีก Hippomenes ที่วิ่งสุดกำลัง ทั้งเพื่อความรักและเพื่อจะรอดชีวิตก็เร่งฝีเท้าอีก และโยนแอปเปิลทองคำผลสุดท้าย เบี่ยงเบน Atalanta ให้หยุดและเก็บผลแอปเปิลทองคำ และครั้งนี้เขาสามารถพุ่งทะยานเข้าเส้นชัย แซงหน้า Atalanta ได้สำเร็จ และได้เป็นเจ้าบ่าวของ Atalanta ในที่สุด บางเรื่องเล่าบอกว่าใจจริง Atalanta นั้นก็พึงใจในรูปโฉมของ Hippomenes แต่ครั้นจะเสียความตั้งใจถือพรหมจรรย์ที่มีมาแต่เดิม แล้วแกล้งแพ้มันก็ไม่ใช่ ก่อนเริ่มแข่งขัน Atalanta ยังนึกเสียดายที่ Hippomenes ต้องมาจบชีวิตตรงนี้ เมื่อทั้งคู่ได้สมรสครองรักกัน ทั้งคู่ก็แฮปปี้ คู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันมีกันและกัน Hippomenes มีความสุขซะจนลืมขอบคุณเทพีอโฟรไดทีที่ช่วยเหลือตน เทพีอโฟรไดทีจึงตอบแทนการละเลยพระองค์ด้วยการดลบันดาลให้คู่รักคู่นี้เกิดความใคร่ที่หักห้ามใจไม่ได้ ขณะที่ทั้งคู่ออกไปล่าสัตว์ เพื่อที่จะให้ทั้งคู่นั้นหักห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ไหว และไปร่วมรักกันในวิหารศักดิ์สิทธิ์ของเทพีซิบิลีที่ทั้งคู่แวะพำนักระหว่างทางกลับบ้าน บางเรื่องเล่าบอกว่าไม่ใช่แค่เทพีอโฟรไดทีที่ทรงดลบันดาลให้เหตุการณ์เป็นเช่นนี้ แต่เทพีอาร์ทิมิสที่ทรงพิโรธที่ Atalanta เสียพรหมจรรย์ไม่ทำตามที่ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระองค์ไว้ว่าจะเป็นหญิงบริสุทธิ์ไปตลอดชีวิต ก็ทรงร่วมก่อการครั้งนี้ด้วย องค์เทพีซิบิลีผู้ทรงเป็นดั่งพระมารดาของเหล่าทวยเทพ เห็นคู่รักนัวเนียกันในมหาวิหารของพระองค์ ไม่ว่าต้นเรื่องจะเกิดจากอะไร แต่มันก็คือมนุษย์สองคนที่บังอาจสร้างราคีให้วิหารศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ และพวกมันจะต้องถูกลงทัณฑ์ พระองค์ทรงสาปให้ Hippomenes และ Atalanta กลายร่างเป็นสิงโต คอยลากจูงราชรถของพระองค์ไปตลอดกาล มีความเชื่อว่าในยุคนั้น ชาวกรีกเชื่อว่าสิงโตไม่สามารถผสมพันธุ์กันเอง ระหว่างสิงโตตัวเมียกับสิงโตตัวผู้ได้ เว้นแต่จะผสมพันธุ์กับเสือดาว ดังนั้น Hippomenes กับ Atalanta จึงไม่มีวันได้ร่วมรักกันอีกต่อไป หลังจากเหตุการณ์ในวิหาร ซึ่งมุมมองนี้ได้รับการโต้แย้งว่าไม่มีหลักฐานใดที่สนับสนุนแนวคิดว่าชาวกรีกโบราณเชื่อว่าสิงโตตัวผู้และสิงโตตัวเมียไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ มีความเห็นด้านอื่นบอกว่าการกลายร่างของ Atalanta และ Hippomenes เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขทางใจและทางเพศ ในตำนานจึงให้พวกเขากลายเป็นสิงโตเพื่อให้คู่รักคู่นี้ที่ท้าทายบทบาททางเพศแบบดั้งเดิมของกรีกได้ร่วมกันออกล่าได้ร่วมรักกันและเคียงคู่อยู่ด้วยกันชั่วนิจนิรันดร์นอกกรอบสังคมกรีก มีเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับการแข่งขันวิ่งเพื่อหารักของ Atalanta ว่าอาจจะเป็นเรื่องเล่าเพื่อสะท้อนถึงประเพณีเก่าแก่ของหญิงสาวที่ทั้งแข็งแรงปราดเปรียวเหมือนนักกีฬาเต็มไปด้วยพลังและอิสระเสรีบนเกาะครีต เกาะใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะกรีกที่สามารถเลือกคู่ครองและคู่รักของตนเองได้ Atalanta ยังคงมีวีรกรรมนักสู้ในตำนานอื่นอีกค่ะ ซึ่งช่องแมวลายจะนำมาเล่าเพิ่มเติมเมื่อมีโอกาสนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องราวของการแข่งขันวิ่งเพื่อรักของ Hippomenes และ Atalanta จบลงแล้ว พบกันใหม่กับเรื่องเล่าจากทั้งเหตุการณ์จริงและตำนานใน อี พี หน้านะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ